วงดนตรีลูกทุ่ง เอ็ม เอส ยู State Band มหาวิทยาลัยมหาสารคาม พร้อมที่จะทำการแสดงแล้วครับ
สูตรขวัญพิธีกรรมเก่าแก่ที่เชื่อมร้อยจิตวิญญาณธรรมชาติและผู้คนในคุ้งโขงอุสาคเนย์ให้ผสานผสมกลมเกลียวเป็นหนึ่งเดียวมาเนิ่นนานนับแต่กาลปฐมสัจธรรมอันนำสู่ความนอบน้อมต่อสรรพสิ่งสรรพชีวิตขวัญนามธรรมแห่งวิญญาณซึ่งปกรณำตำนานต่างขานไขถึงว่าเป็นดั่งแก่นแห่งชีวิตอันสถิตยังตั้งเป็นมิ่งมงคลเนื่องในวโรกาสมงคล หกสิบ พรรษาสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีวงดนตรีลูกทุ่ง เอ็ม เอส ยู State Band มหาวิทยาลัยมหาสารคามจะได้น้อมนำปกรณำแห่งขวัญอันยั้งยังทิศเบื้องบนสู่ขวัญอาราธนาไขประตูฟ้าทั้งแปดทิศอันเป็นที่สถิตแห่งสัตว์ตัวเพิ่งสัตว์ปฐมมงคลในสกลจักรวาลตามตำนานอีสานเก่าแก่และวันนี้จะได้กล่าวพร้อมกันว่า
สีสี ให้เป็นสีปกยังพระเทพเจ้าจอมขวัญแน่เด้อ บัดนี้ พุทธเนาอยู่ทางบนบุรพา อัคเนแมวยุคเสือแฝงเฝ้า ทักษิณเจ้าราชสีแห่นแท้บังเอาเอานั่งเอาหอละดี มัดชิมเม นาเกี่ยวพันดอนโนเนาในพายับอยู่เสือแฝงข้างผู้ดอนสร้างพายสารล้านเถือน เลือนเลือนหัวแม่หอกินยาไฟอีสา
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา พระคุณบุญญา ฟ้าส่งลงสู่สยาม พระคือผู้ชูชาติไทยให้ยิ่งงดงาม อวดโลกอยู่ท่ามกลางความสง่าราศี พระเปรียบประดุจ สมมุติเทวราช ทรงความสามารถผู้ราชวงศ์จักรี ทั้งศิลปะ วัฒนธรรมมากมี การศึกษาทรงชี้นำให้ซึ้งใจทุกครา น้ำพระทัยพระเทพเทพท่านบันดล ฉโลมลังล้น ชาติชนช่ำชื่นพื้นลา พระคือผู้ให้ ด้วยน้ำพระทัยเมตตา อยากที่จะหา ผู้ใดมาเทียบเปรียบปาน ทรงกล่อมโลกนี้ด้วยดนตรีไทยให้รื่นรม ทรงนำสังคม นิยมไทยไว้ทุกด้านเพลงไทยลูกทุ่ง ทรงมุ่งช่วยเหลือเจือจานน้ำพระทัยท่านถวยราชทุกบ้านบูชา น้ำพระทัยพระเทพเทพท่านบันดล ชโลมลังล้น ชาติชนช่ำชื่นพื้นลา พระคือผู้ให้ด้วยน้ำพระทัยเมตตา อยากที่จัดหา ผู้ใดมาเทียบเปรียบปานทรงกล่อมโลกนี้ด้วยดนตรีไทยให้รื่นรม ทรงนำสังคม นิยมไทยไว้ทุกด้านเพลงไทยลูกทุ่ง ทรงมุ่งช่วยเหลือเจือจานน้ำพระทัยท่าน ถวยราชทุกบ้าน บูชา
สีสี มือนี้แมนมือสันวันดี วันสิทธิอมุตตสู ตกแต่งตกผ้าขวัญ แล้วจึงได้สูดซื่นขวัญ ว่ามายื้อขวัญเอ้ย เชิญเอาขวัญถูกห้องในตนว่ามายื้อขวัญเอ้ย ให้มาอยู่ใน สกลกายตาบต่อเท่า อายุเจ้าได้ห้าพันวัสา มาแล้วจองพรถวยทอด หอดสมเด็จพระเทพพระรัตนราชสุดา ขอ พระองค์ทรงพระเจริญเถิดพระพุทธเจ้าข้า ถวยผู้ คา น้อมสูงพร น้อมสูงพรโอ้ พี่น้องเอ๋ยเสื้อสาดแหกอย่าเหม็นสาบคุยกันเกิดเป็นลูกอีสานในหักแพงกันไว้ผู้ใดดีให้ซอยอยู่ซอยสู้อย่าฝ่าลืนบ่แม่นอื่นไผพุ่นเฮาคนบ้านเดียวกัน
คนบ้านเดียวกันแค่มองตากันก็เข้าใจอยู่ รู้ว่าเหนื่อยแค่ไหนว่าหนักแค่ไหนบนหนทางสู้ ยังมีคำปลอบโยนยังมีคำปลอบใจมีคำว่าสำบายดีบ่ให้กันเสมอเด้อคนบ้านเฮา อายทิดเคนเข้ามาเป็นคนขับแท็กซี่จากร้อยเอ็ดเฮ็ดนาได้เอาไปใส่แต่นี่ ตัดสินใจหิ้วกระเป๋าเดินทางมาสู่กลางเมืองใหญ่เมืองนี้ได้เจอกันอยู่ร้านลาบหลายทีเป็นจังใดพี่โศกหมานบ่อนนอ คนบ้านเดียวกันแค่มองตากันก็เข้าใจอยู่ รู้ว่าเหนื่อยแค่ไหนว่าหนักแค่ไหนบนหนทางสู้ ยังมีคำปลอบโยนยังมีคำปลอบใจมีคำว่าสำบายดีบ่ให้กันเสมอเด้อคนบ้านเฮา น้องตั๊กแตนเข้ามาเป็นสาวโรงงานเย็บผ้า แรงที่ใช้กับเงินที่ได้ ยังบ่เคยคุ้มค่า นักเรียนม.ปลายจากภาคอีสานกลายเป็นแรงงานถูกกดราคาน้องมาซื้อลาบเฮาได้เว้าจาจังได้อดตาเอาก่อนเด้อนาง คนบ้านเดียวกันแค่มองตากันก็เข้าใจอยู่ รู้ว่าเหนื่อยแค่ไหนว่าหนักแค่ไหนบนหนทางสู้ ยังมีคำปลอบโยนยังมีคำปลอบใจมีคำว่าสำบายดีบ่ให้กันเสมอเด้อคนบ้านเฮา โอ้ยน้อ คนบ้านเฮา ให้โศกให้มันให้มั่งให้มี ให้อยู่ดีมีแห้งอยู่แดงมีเด้อครับพี่น้อง คนบ้านเฮา คนบ้านเดียวกัน คนบ้านเฮา คนบ้านเดียวกัน
ซอยซอยพี่น้องฟังซอย สาวซ้ำน้อยเต้นอาหารแล้วจนว่าไง บัดต้องใกล้ๆแล้วว่ามันไผ่ที่แท้คนบ้านเดียวกันตัวนี้ตั้งสี่กับว่าซอย
เอาคันนี้ผู้ฟังเอ้ยคันหมอลำสิ่งความกิ่งต้องยาวเอายาวยาวยาวเอายาวยาวยาวละมายาวยาวละมายาวยาวดื้อนางดื้อดื้อนางดื้อดื้อนางดื้อละดื้อดื้อนางดื้อ ตกมาหอดเดือละแม่นบ่เจ้าบ่เจ้าเทลำฝ่าบ่เดินบ่ให้เจอละลำออกลีลาเป็นจังหวะทางลำใส่กันทางปอดอย่าเมื่อนอนสาละเด้อพี่น้องละทำล่องเจ้าเลงเอาเลงเลงเลงเฮ้เอาเลงเลงเลงละมาเลงเลงละมาเลงเลงดื้อนางดื้อดื้อนางดื้อดื้อนางดื้อละดื้อดื้อนางดื้อ
พวกเข้าวงดนตรีลูกทุ่ง เอ็ม เอส ยู State Band ขอกล่าวคำว่า
ขอบคุณ
ขอบคุณและสวัสดีครับ
และสวัสดีค่ะ
สวดสวด
ขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับมหาวิทยาลัยมหาสารคาม
คืออย่างละมามวนแท้
โอ้โห
โอ้ยเอ้ยเอ
คือพิธีก้รก็เต้นอยู่ด้านหลังด้วย
ย ฮ่า
เหงื่อแตกกันเลยทีเดียว โอ้โห มันจริงๆนะคะ
โอ้คนบ้านเดียวกันเวอร์ชั่นมหาม
ใช่ไหม
มหาวิทยาลัยมหาสารคามนี่สุด
โอ้โห
สุดที่จะพรรณนา
นี่เห็นพิธีกรหอบกับสตาฟหอบนี่ใช่ไหมคะ เต้นอยู่ข้างๆนะคะ
เต้นอยู่ด้านหลังนะครับ
ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ขอเชิญท่านคณะกรรมการให้คำแนะนำสำหรับทีมสุดท้ายจากมหาวิทยาลัยมหาสารคามค่ะ
ขอเรียนเชิญอาจารย์สถาพรครับ
ครับผมคงมีโอกาสได้พูดเป็นครั้งสุดท้าย นั่นก็แปลว่าการประกวดจบสิ้นถูกไหมครับ <coughs> ต้องชมนะฮะทุกวงมีการพัฒนาการที่ดีขึ้นมานะฮะทั้งวงใหม่ที่ไม่เคยมากับวงที่เคยมาแล้วเหมือนที่ครูเทียมพูดบอกว่า <coughs> การได้ได้มาซึ่งแชมป์เนี่ยก็ยากรักษาแชมป์ก็ยาก มหาสารคามเนี่ยคุณรู้จักรู้จักเพราะว่าชื่อเสียงรุ่นพี่ๆเธอทำเอาไว้ดีนะฮะทีมเวิร์กดีแล้วใช้จุดแข็งของความเป็นคนอีสาน ใช้พื้นเมืองเอามาร่วมเล่น คนโปงลางเมื่อกี้คนไหนยกมือนิดเนี่ย สุดยอดเลยน้อง นะ ปรบมือให้คนเป่าแคนด้วยครับ เอางี้ว่าเครื่องอีสานเขาใครจะซื้อตัวไปค่ายไหนก็เชิญเลยครับ กลมกลืนครับเขาเล่นได้ดีเล่นได้ดีเลย ก็ผมดูเรื่องดนตรีก็ขอชมว่าวงนี้ ผมยังนึกเลยว่าเดี๋ยวผมจะลงจากเวทีได้ยังไงนะ เพราะมันชนะแพ้กันสำหรับผมนะเรื่องดนตรีเนี่ยมันมันหายใจอะลดต้นคอกันแล้ว เล่นดีทุกวง ทีมบราสนะฮะไม่รู้อยู่ปีไหนก็แล้ว รุ่นพี่รุ่นน้องฝากด้วย หาตัวต่อหาตัวต่อเพราะว่าถ้ามันขาดไปแล้วมันขาดช่วงมีหลายวงที่ต้องยุบวงทิ้งก็เพราะว่าหลงระเริงกับชัยชนะและทิ้งเลย เพราะฉะนั้นน้องคนที่จะมาต่อมันไม่มีเมื่อไม่มีเนี่ย มันก็ขาดตอนพอขาดตอนเนี่ยดนตรีก็เหมือนกันนะฮะขาดคนที่จะเป็นโดมิโนที่มาต่อกันไปเนี่ยไม่ได้นะฮะทีมเวิร์กก็จะไม่มีต้องขอชมนะฮะเรื่องที่หนึ่งเลยคนที่อยู่เบื้องหลัง ครูดนตรีคนไหนก็ตาม ทำดนตรีได้ดี ออกแบบได้ดี รวมทั้งน้องๆด้วย ให้เสียงดนตรีที่ตรงแปลว่าที่เขาให้คอร์ดเพลงนั้นเพลงนี้ออกมาเนี่ยเธอสามารถสร้าง intonation ได้เรียกว่าเหมือนจะเป็นครูครูคนทำดนตรีนะเขาถอดโน้ตเรียงกันมาเป็นคอร์ด F คอร์ด G เนี่ยเธอผิดเพี้ยนมีโอกาสที่น้อยมากที่สุด เพราะฉะนั้นความกลมกลืนของเสียงดนตรีค่อนข้างดีเลยนะฮะ ครูเกือบจะไม่รู้จะจะชมเรื่องอะไรกันต่อไปเพราะว่า ครูพอใจแล้วก็ตอนนี้ต้องอยู่ที่สองท่านละครับสำหรับผมยินดีที่ลูกๆทุกคนนะฮะพัฒนาเรื่องของดนตรีได้ดีมากครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณอาจารย์สถาพรนะครับลำดับต่อไปขอเรียนเชิญคุณครูหนูมิเตอร์ครับขอเชิญครับ
นี่มันวงโชว์หรือวงประกวดเนี่ย คิดว่ามาดูโชว์นะเนี่ย สวัสดีครับน้องๆ เอ็ม เอส ยู State Band นะครับ สวัสดีครับ ทีนี้ของครูนี่มาเจาะลึกในเรื่องของนักร้องนำอย่างเดียว อย่างอื่นไม่ต้องสนใจนะ เชื่อเลยกันว่าคะแนนนี้เทมาแน่นะครับ มาดูที่นักร้องนำ นักร้องนำยังไม่เท่าไหร่นะ จะว่าไปแล้วยังไม่เท่าไหร่ โดยเฉพาะ อ้าวไล่มาไล่เรียงมาทีละเพลงนะครับ จากเพลงน้ำพระทัยพระเทพ ถามว่าร้องดีไหม ครูชอบเสียงนะ ร้องดี เป็นคน ที่ร้องเพลงและมีน้ำเสียงที่น่าฟังคนหนึ่ง แต่ปัญหาของมันก็คือเพลงนี้เรนจ์ค่อนข้างจะกว้าง ตัวต่ำก็ต่ำค่อนข้างลึก สูงก็สูงมาก สูงกลางเนี่ย น้องทำได้ แต่ต่ำเนี่ยมันหายไปเลย มันค่อนข้างจะยากนิดนึง เสียงต่ำถ้าจะให้มามันต้องอายุขนาดครูเทียม มันต้องอายุเยอะๆก่อน เสียงต่ำมันถึงจะแน่น อันนี้เรื่องจริงครับ เรื่องจริง ยิ่งอายุเยอะมากๆ เสียงเบสมันก็จะค่อนข้างมานะครับ เพราะฉะนั้น ไม่แปลกตรงนี้เสียงต่ำอาจจะทำได้ไม่ดีสักเท่าไหร่ แต่ก็ประคองไปดีนะครับเพราะว่าด้วยความที่ตัวเองมีเทคนิคที่ดีเสียงร้องน่าฟังก็เลยฟังเพลงนี้ได้ค่อนข้างราบรื่นนะครับวงดนตรีเขาช่วยเราอยู่แล้วดนตรีก็เล่นค่อนข้างเป๊ะทำให้เรา พอดนตรีเล่นเป๊ะเนี่ย อินจูนมันได้เราก็เลยไม่ความเพี้ยนก็เลยมีน้อยเราก็เลยร้องไปกลมกลืนกับเพลงสามารถทำได้ดี โดยเฉพาะคำสุดท้ายที่คำว่าบูชาส่วนใหญ่ก็จะเพี้ยนกันนี่ไม่เพี้ยนนะ แต่ว่ามีอยู่นิดนึง นิดนึงไอ้ตรงน่ะดีอยู่แล้วนะครับเสียงตรงดีอยู่แล้วนิดนึงก็คือมันควรจะต้องเฟดเอาท์มันไม่ไม่ควรที่จะบูชา ขาดไปเลยมันไม่น่าฟังมันต้องบูชาแล้วค่อยๆเฟดเอาท์ก็คือเบาลง มันจะน่าฟังกว่าเราฮึดตรงท้ายแต่ดีละถือว่าทำได้ดีเกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเพลงนี้เกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ อ่ะมาดูเพลงที่สองนะครับคนบ้านเดียวกัน ชอบมาก ชอบมากถึงมากที่สุดนะครับ ตั้งแต่ หมอลำซิ่งออกมาเรียกขวัญแล้วเนี่ยชอบตั้งแต่ตอนนั้นเลยนะครับปูทางมาแต่มาติดตรงนักร้องนำเนี่ยกลายเป็นรองเข้าไปหมดเลยนักร้องนำไม่เด่นไม่เด่นเท่าโชว์ไม่เด่นเท่าดนตรีแต่เพียงแต่ประคองประคองเพลงให้มันอยู่ในร่องในรอยแค่นั้นเองเพราะว่า เหมือนน้องถูกแย่งซีนน่ะเป็นนักร้องนำแต่โดนวงดนตรีแย่งซีนหมดเลยนะครับถ้าครูจะเลือกเซ็นสัญญาเลือกเซ็นสัญญาวงดีกว่า นักร้องใช่
นักร้องฉันเอานักร้อง
ครูเทียมเอานักร้องทุกวงอยู่แล้วครับ ครับ <laughs> อ้าว ถึงแม้จะไม่โดดเด่นแต่ก็ประคองไปได้นะครับทำให้โชว์มันมีความสนุกสนานเรียบเรียงดนตรีได้ค่อนข้างดีมันทำให้มันไหลลื่นก็คือคนก็เลยไม่โฟกัสที่นักร้องไง ครูคิดว่าน่าจะเป็นเหมือนกันถ้าผู้ชมที่นี่ก็ไม่ได้โฟกัสไปที่นักร้องแต่ว่ามันจะมีโดดเด่นไอ้เจ้าหมอลำซิ่งมาตอนท้ายอีกอ่ะมันมาลำซิ่งให้ม่วนให้มันม่วนไม่มันคักขนาดขนาดนี้นะครับ แถวบ้านก็ได้ยินปุ๊บต้องบอกว่าป๊าดติโท นะแล้วก็ที่สำคัญที่สุด ตอนนี้เมื่อสักครู่นี้ที่ออกมาเนี่ยหน้าห้านเนี่ย ครูว่าจะโทรตามสอหอแล้ว กลัวว่าจะมีเรื่องกันเห็นออกมาเต็มแล้วเราก็ตกกระจายมาเลยอ๋อเป็นทีมงานเขาเซตไปอย่างนี้ถือว่าเป็นวงที่น่าสนใจครับและอยากให้น้องๆเกาะกลุ่มกันไว้อย่างนี้รับรองว่า เดี๋ยวพยายามจะหางานโชว์ให้ถ้าโชว์มันขนาดนี้นะครับขอให้โชคดีครับ
ขอบคุณครูหนูค่ะเรียนเชิญครูเทียมค่ะ
เด้อเศร้ายังดีฮะ หาหมองว่าบอกกัน นะ อ่ะสวัสดีเด็กๆมสารคาม ตอนแรกใจหายไม่รู้ใครไปลงเฟซว่าไม่ได้มานะฮะนึกว่าไม่ได้มาซะแล้วนะฮะก็เออดีใจที่ได้มาอีกครั้งหนึ่งอย่างน้อยก็
คนพิษณุโลกจะได้เห็นเธอไงนะฉันฉันดีใจแทนคนพิษณุโลกนะที่เข้ามาชมงานนี้ใครที่ไม่ได้มาชมก็บอกไว้เลยว่าเสียโอกาสนอนอยู่บ้านนะฮะดูทางทีวีไปมาแล้วมันได้อะไรอรรถรสอะไรอย่างน้อย ก็ได้เห็นเด็กๆจากภาคอีสานนะฮะได้มาโชว์ความสามารถณมแห่งนี้นะครับอันนั้นเรื่องที่ครูเห็น เพลงแรกครับ สิ่งที่ได้เห็นกันนะ มันเห็นการผสมผสานระหว่างยุโรป ลอสแอนเจลิส กับสารคามเนี่ย คือมันผสมผสานกันบอกว่ามันแยกไม่ออกอะว่าคืออะไรคือมันกลืนกันไปหมดเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่วิเศษมากนะฮะที่เราสามารถเอาหมอรำไปสู้ <laughs> นะฮะการรำพื้นบ้านกับการเต้นที่เลิศเลอขนาดนั้นมาอยู่ด้วยกันแล้วกลมกลืนกันมากอันนี้อันนี้อันนี้ชอบแล้วก็ขอชื่นชมผู้คิดด้วยนะครับวิธีการที่คุณเอาความสามารถเฉพาะตัวมาเล่นเนี่ยคุณครูชอบนะฮะไม่ต้อง pattern อะไรมากใครเก่งอะไรเอามาโชว์ใครเก่งมาโชว์แต่จัดระเบียบให้มันค่อนข้างงดงามให้ค่อนข้างครูติดตามไอ้นั่นมาไอ้นี่มาไอ้นั่นมาอันนี้อันนี้ชื่นชมเป็นเบื้องต้นนะครับ พอมาสู่เพลง คนบ้านเดียวกัน นะฮะ โอ้ยเห็นตะกแตนออกมาเบิดคำสิว่าว โอ้ย บ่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 ต้องเสนอหน้าบ่ห่อกลับบ้านเด็ดขาด ย่าน ย่านลายเออนะฮะมันเป็นการแสดงเราก็เข้าใจในการแสดงทุกอย่างมันมาหมด ครูบอกว่านี่แหละคือการสร้างคน ไม่ใช่สร้างวัตถุลูกทุ่งต้องสร้างบุคลากร วัตถุนั้นไม่สำคัญ ฉากนั้นไม่มีผล ครูจะยืนยันมาตลอดชีวิตของครูเนี่ย ใครมีตังก็สร้างได้ตึกอะ แต่ใครมีตังเนี่ยผลิตลูกได้ไหมไม่ใช่การผลิตลูกหลานมันต้องใช้มันสมองและเทคนิค นะ อ่า โอ้โหนี่ชื่นชมไปยังอธิการบดีมสารคามเลยนะฮะ จ้าเป็นผู้ใดจะไปจูบดากอยู่กูนะนะฮะคือคือชื่นชมมากๆนะฮะว่าผลิตลูกหลานมสารคามได้ขนาดนี้สิ่งที่ครูพูด ครูพูดด้วยตาครูเห็นหูครูฟัง แล้วครูตัดสินใจด้วยหัวใจของคนเป็นครูมสารคามครับ เมิร์ดคำสีว่าวแพ้ชนะไม่รู้แต่ครู no comment นะ
โอ้โห ขนลุกไปหมดเลยนะคะ
ห้องไห้เลยน้องเอ๋ย
ยินดีด้วยนะคะ แล้วก็ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งให้กับมหาวิทยาลัยมหาสารคามค่ะ
อ่า
มาจากภาคตะวันออกเฉียงเหนือเลยนะคะ
ครับ
กองเชียร์ก็เยอะมากๆเลย
แต่ว่าเป็นมหาวิทยาลัยเดียวที่คุณครูเทียมไม่ห่อกลับบ้านนะฮะ <laughs>